สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ในแอป ไลน์ นะครับบนมือถือผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับเปลี่ยนเสียงเรียกเข้านะครับเมื่อเวลามีคนโทรเข้า ไลน์ นะครับให้เป็นเสียงอื่นกันวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดเข้ามาที่แอป ไลน์ ของเพื่อนๆก่อนนะครับแล้วก็ให้ไปที่เจ้าเมนูหน้าหลักนะครับที่เป็นไอคอนรูปบ้านตรงนี้ให้เรากดลงไปได้เลย ในหน้านี้นะครับให้เราไปที่ปุ่มฟันเฟืองด้านบนนะครับมุมขวามือ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับผมให้ไปที่เมนูที่ชื่อว่าโทรนะครับที่เป็นไอคอนรูปโทรศัพท์นะครับผมเมื่อเจอแล้วก็กดลงไปหนึ่งที อ่าและในหน้านี้เขาจะมีเมนูหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเสียงเรียกเข้านะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง ให้เพื่อนๆแตะลงไปได้เลยครับผม และทางไลน์เขาจะมีเสียงให้เราเปลี่ยนฟรีทั้งหมดอยู่สี่เสียงนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการฟังเสียงตัวอย่างนะครับให้กดไปที่ทางปุ่ม Play ทางด้านหลังนะครับแบบนี้ อ่าเมื่อเราได้เสียงที่ถูกใจแล้วนะครับก็ให้เรากดไปที่ชื่อของเสียงนั้นได้เลยชึบ และตรงนี้ทางด้านบนเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ
Okay.
แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีซื้อเสียงเพลงจากทาง ไลน์ ไว้นะครับให้เรากดไปที่เลือกจากเพลงที่ซื้อไว้ตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็เลือกจากหน้านี้ได้เลยอ่าแต่ในตัวอย่างนี้ผมไม่ได้ซื้ออะไรไว้นะครับเขาก็เลยจะขึ้นว่าไม่พบเมโลดี้นั่นเองเมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็กด back กลับไปใช้ไลน์ได้ตามปกติเลย โอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับและในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ